แล้วมายังไงก่อน มางานยังไง
เอารถมา
เอารถมาเออแล้วตอนมาไม่รู้เลยเหรอว่าฮะ
นอนหลับ
ใครหลับ
นี่หลับ
แล้วใครขับ
ขับเอง
อะไรขับเอง แต่นอนหลับมาอะไรเนี่ยฮะ ประสาท
โอ้ไม่ใช่ภาษาหรอกค่ะไม่ใช่งงเนาะ
แล้วมันจะมายังไงเล่าก็ขับเองและหลับอะไรเนี่ย
ก็มาได้ทาง
เอามึงอธิบายสิ
เดี๋ยวนี้ข่าวเขาออกว่าห้ามหลับในแสดงว่าคนง่วงห้ามขับรถ
ง่วงขับรถไม่ได้ตาย
ถ้าขับรถปุ๊บใช่แล้วชนต้นไม้อุบัติเหตุไม่ได้ไม่จริงไม่ได้
อันตราย
ทีนี้ นี่มาคนเดียวไง
อ่า
ก็ขับรถมาทีนี้ออกจากบ้านได้2-3 โลก็ง่วงเฮ้อ
ร้องไห้ทำไม
เฮ้อ หาวหาว
เอา
หาวหาว
ง่วงปุ๊บก็นอนเลยหลับป๊อกแบบนี้หลับตา เนี่ยหลับตาแล้วนะหลับตาแล้ว
เอาแล้วรถ
แล้วก็ปล่อยให้รถไป ไปไป ไปรถก็วิ่งไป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 
แล้วมันจะไปถูกได้ยังไงเรามันไปได้ยังไง
ใช้หัวใจนำทาง
โอ้โหใช้ใจ
ใช่แล้วถึงงานปุ๊บก็ตื่นตื่นปุ๊บที่นี้เราก็ปลอดภัยแล้วพี่ เพราะว่าเราหลับข้างนอกเราไม่ได้หลับข้างใน
น่าจะมาหลับข้างในงานเนาะ หลับได้เป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ทำไมอ่ะ
รถติดมาก
ยังไม่ลืมรถติดอีกเลย
จุกอกอะ ลืมได้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่
ถ้างั้นบอกทางฉันสิ